แนวโจทย์สอบเข้าม .หนึ่ง นะครับ อยากให้ทุกคนฟังเลยข้อนี้ คือข้อนี้มันเป็นโจทย์ที่เด็กๆสามารถมองด้วยบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ หรือว่าอัตราส่วนก็ได้ เพราะฉะนั้นมันข้อนี้มันจะสอนให้พวกเรารู้เลยว่าบัญญัติไตรยางศ์กับอัตราส่วนน่ะมันคือเรื่องเดียวกัน เออ มาดูว่ามันคือยังไง เขาบอกว่าในการผสมสีทาบ้าน ถ้าใช้สีเขียวหกจะใช้สีขาวห้าครับ ถ้าเขียวหกจะใช้ขาวห้าและถ้าใช้น้ำเงินสามจะใช้ขาวเจ็ดครับ และโจทย์บอกว่า เอ้ย ถ้าข้อนี้เราต้องการใช้ขาวเท่านี้ ถามเขียวมากกว่าน้ำเงินเท่าไหร่ ก็คือพูดง่ายๆต้องรู้เขียวรู้น้ำเงิน โอเคเนาะ งั้นเป็นพี่ป๊อปก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเดี๋ยวเราจะชี้ข้อดีข้อเสียให้ดูนะ หนูดู อ่ะ เรารู้สีขาวใช่ไหมว่าขาวร้อยสี่สิบ เราขาวขึ้นก่อนครับ ก็จะเป็นสีขาว เอาเขียวก่อนนะ ขาวห้าลิตร เขียวหกลิตร ขาวห้า เขียวหก งั้นถ้าขาวหนึ่งร้อยสี่สิบล่ะ ครับ เขียวจะเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นหลังส่วนหน้าคูณล่างครับ การตัดเลขเป็นสิ่งสำคัญเนอะ หลายๆคนเนี่ยกว่าจะตัดเลขได้แล้วมันแบบเสียเวลาเกินไป ห้า สอง สิบ นะครับ เหลือ สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบ อ่ะ แปด หก สี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่ หก สอง สิบสอง ทดสี่ เป็น สิบหก ก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลิตร นี่คือสีเขียวนะครับ ต่อมาเขาพูดว่าน้ำเงินสาม ขาวเจ็ด แล้วเรารู้ขาวไง เราต้องการน้ำเงิน หนูก็ตั้งเลย ขาวเจ็ด น้ำเงินสามครับ ขาวเจ็ด น้ำเงินสาม อ้าว แล้วขาวหนึ่งร้อยสี่สิบล่ะ ครับ น้ำเงินจะเป็นเท่าไหร่ น้ำเงินก็จะเป็นสามส่วนเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสี่สิบครับ เจ็ดก็ตัดได้ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามก็หกสิบลิตร ครับ เพราะฉะนั้นหนูก็สามารถตอบได้แล้วว่าเขียวมากกว่าน้ำเงินก็จะเป็น เอ่อ เท่าไหร่ครับน้องๆ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลบด้วยหกสิบ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดลิตร อันนี้ก็คือวิธีแรกก็คือบัญญัติไตรยางศ์ แต่ว่าถ้าหนูบอก อุ๊ย พี่ป๊อปครับ ผมไม่ได้อยากใช้บัญญัติไตรยางศ์ ผมอยากใช้อัตราส่วน ยอมได้ หนูดูนี่ ดูสีเขียวด้านบน เขียวต่อขาว เขียวต่อขาว โจทย์บอกหกต่อห้า แต่ถ้าเราอยากได้ขาวหนึ่งร้อยสี่สิบล่ะ อันนี้ห้าคูณอะไรก็ห้าคูณยี่สิบแปดครับ เอาหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วยห้านั่นเอง ฝั่งนี้ก็ต้องเอายี่สิบแปดไปคูณครับ แปด หก สี่สิบแปด ทดสี่ สอง หก สิบสอง ทดสี่ ก็สิบหก ก็หนึ่งร้อยหกสิบแปด เห็นไหมน้องๆว่าสุดท้ายแล้วคำตอบตรงเนี้ยมันก็คือเท่ากัน แต่ว่าแล้วแต่ว่าหนูชอบใช้วิธีไหน เดี๋ยวยังไงใครชอบวิธีไหนฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ครับฝากคอมเมนต์ให้พี่ป๊อปด้วยต่อไปน้ำเงินกับขาวเหมือนเดิมก็พี่ป๊อปก็ตั้งน้ำเงิน ครับน้ำเงิน ต่อขาวนะครับน้ำเงินต่อขาวน้ำเงินสามขาวเจ็ด แต่เราได้ขาวหนึ่งร้อยสี่สิบไงตัวนี้ต้องคูณด้วยยี่สิบครับก็ยี่สิบคูณสามก็หกสิบเห็นไหมครับว่าเท่ากันเป๊ะเลยแล้วก็จับมาลบกันได้คำตอบเลยเพราะฉะนั้นหนูชอบวิธีไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่รบกวนเกินไปพี่ฝาก แท็กเพื่อนๆที่เป็นป หก มาเรียนด้วยกันแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆใครมีเพื่อนอยู่แบบ ชายแดนใครมีเพื่อนอยู่จังหวัดที่แบบประสบอุทกภัยหรือมีอะไรที่แบบอยากแบ่งปันช่วยกันในคนไทยเราช่วยกันน้องๆประเทศเราจะได้เจริญขึ้นครับผม